สวัสดีจ้าเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนบทที่ 2 ทศนิยมนะคะ เรื่อง การหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับโดยการตั้งคูณนะคะ สอนโดยคุณครูกนิษฐา วรรณวงษ์ค่ะ หาผลคูณในแนวตั้งกันเลยนะคะ เราจะพิจารณาการหาผลคูณของ3คูณ 1.56 เราเขียนแสดงการหาผลคูณได้ดังนี้ค่ะ เรามาเริ่มหาผลคูณกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องคูณในหลักส่วนร้อยคือ 3 คูณด้วย 6 ส่วนร้อยได้ 18 ส่วนร้อยหรือ 1 ส่วน 10 กับ 8 ส่วนร้อยค่ะ เราจะเขียน 8 ในหลักส่วนร้อยทด 1 ในหลักส่วน 10 หลังจากนั้นเราจะคูณในหลักส่วน 10 คือ 3 คูณ 5 ส่วน 10 ได้ 15 ส่วน 10 รวมกับตัวทดอีก 1 ส่วน 10 เป็น 16 ส่วน 10 หรือ 1 หน่วยกับ 6 ส่วน 10 เขียน 6 ในหลักส่วน 10 ทด 1 ในหลักหน่วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คูณในหลักหน่วย 3 คูณ 1 หน่วยได้ 3 หน่วย รวมกับตัวทดอีก 1 หน่วย เป็น 4 หน่วยค่ะ เราก็จะเขียน 4 ในหลักหน่วยค่ะ ดังนั้น 3 คูณ 1.56 มีค่าเท่ากับ 4.68 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยการแจกแจงกันนะคะ พิจารณาการหาผลคูณของ 0.267 คูณ 38 เนื่องจาก 38 เท่ากับ 8 บวกกับ 30 ดังนั้น 0.267 คูณ 38 เท่ากับ 0.267 คูณอยู่กับ 8 บวกกับ 30 เท่ากับ 0.267 คูณ 8 บวกกับ 0.267 คูณ 30 เราจะใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณกันนะคะ 8 คูณ 0.267 มีค่าเท่ากับ 2.136 บวกกับ 30 คูณ 0.267 เท่ากับ 8.010 2.136 บวกกับ 8.010 มีค่าเท่ากับ 10.146 ค่ะ จากนั้นเราจะเขียนแสดงการหาผลคูณ การคูณจำนวนนับกับทศนิยมโดยการตั้งคูณได้ดังนี้ค่ะ 8 คูณกับ 7 ได้ 56 เราจะใส่ 6 ทด 5 ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำ 8 ไปคูณกับ 6 8 6 ได้ 48 บวกกับตัวทดอีก 5 ได้ 53 เราจะใส่ 3 ทด 5 ค่ะ แล้วจากนั้นเราจะนำ 8 ไปคูณกับ 2 8 2 เป็น 16 บวกกับ 5 ได้ 21 แล้วเราก็จะใส่ 2 ทดในหลักหน่วย จากนั้นหลักหน่วย 2 บวก 0 มีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ต่อไปเราจะนำ 3 ไปคูณนะคะ ซึ่ง 3 อยู่ในหลัก 10 เราก็จะใส่ 0 ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปคูณ เราก็จะเติม 0 ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำ 3 ไปคูณ 7 3 7 ได้ 21 ใส่ 1 ทด 2 ค่ะ แล้วก็จะนำ 3 ไปคูณกับ 6 3 คูณ 6 ได้ 18 18 บวก 2 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 3 คูณ 2 ได้ 6 6 บวกอีก 2 ได้ 8 ค่ะ จากนั้นเราก็นำ6มาบวกกับ0 6บวก0ได้6 3บวก1ได้4 1บวก0ได้1 2บวก8ได้10ข้อนี้คำตอบก็จะมีค่าเท่ากับ 10.146 นั่นเองค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าไม่ว่าเราจะทำด้วยวิธีใดคำตอบเราก็จะเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายในการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับโดยการตั้งคูณกันเลยค่ะ เราสามารถหาผลคูณของ7คูณ 2.479 ได้ดังนี้ค่ะ 2.479 คูณ 7 เราก็จะนำ7ไปคูณกับ 9 7 9 63 เราจะใส่ 3 ทด 6 จากนั้นเรานำ7ไปคูณกับ 7 7 7 49 49 บวก 6 ได้ 55 ค่ะ เราก็จะใส่ 5 ทด 5 ค่ะ จากนั้นเรานำ7ไปคูณกับ 4 7คูณ4ได้ 28 28 บวก 5 ได้ 33 เราก็จะใส่ 3 ทด 3 จากนั้นนำ7ไปคูณกับ 2 7คูณ2ได้ 14 14 บวกกับ 3 มีค่าเท่ากับ 17 ค่ะ ดังนั้นคำตอบของ7คูณ 2.479 มีค่าเท่ากับ 17.353 ค่ะ เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ เนื่องจาก 2.479 มีค่าประมาณคือ 2 ซึ่ง7คูณ2เท่ากับ 14 นั่นคือ7คูณ 2.479 มีค่าประมาณ 14 ดังนั้น 17.353 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ เราสามารถสรุปใจความสำคัญ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับได้ดังนี้ค่ะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับใช้วิธีการเดียวกันกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับ โดยอาจกระจายจำนวนตามค่าประจำหลัก แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน 1. ผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง คำตอบที่ได้ก็จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2. ผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง คำตอบที่ได้ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 3. ผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม 3 ตำแหน่ง คำตอบที่ได้ก็จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ